ค่ะสำหรับการหาค่าประมาณนะคะ โดยใช้ผลต่างของตัวอนุพันธ์นะคะ เราจะเริ่มจากกำหนดให้นะคะมีฟังก์ชัน y เท่ากับ fx นะคะ แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงของตัวแปร x นะคะ โดยเราจะกำหนดให้เขาเริ่มจาก x ศูนย์นะคะ ซึ่งเป็นค่าที่เราจะใช้ในการประมาณนะคะ ในการหาค่าประมาณ ให้ x นะคะ เปลี่ยนจาก x ศูนย์ไปเป็น x หนึ่ง ซึ่ง x หนึ่งนี่ก็คือตัวเลขที่มีอยู่ในโจทย์นะคะ ซึ่งหลักการของการหาความต่างนะคะ ก็คือจะหาค่าฟังก์ชันนะคะ โดยที่เริ่มจาก x ศูนย์แล้วก็บวกเข้าไปกับ delta x นะคะ ซึ่งตัวนี้จะมีค่ากลายไปเป็นค่า x หนึ่งนะคะ นั่นก็คือค่า delta x สัญลักษณ์นี้นะคะ จะมีค่าเท่ากับ x หนึ่งลบกับ x ศูนย์ค่ะ ซึ่งค่าฟังก์ชันนะคะของตัว x หนึ่งหรือ x ศูนย์บวก delta x ตัวนี้นะคะ ก็จะลบกับค่าฟังก์ชันจุดเริ่มต้นก็คือเมื่อ x เป็น x ศูนย์นะคะ เราเรียกว่าค่าผลต่าง delta y และนะคะโดยความหมายนะคะของอนุพันธ์ก็คือการเปรียบเทียบนะคะ อัตราของการเปลี่ยนแปลงนะคะของตัวแปร y เทียบกับตัวแปร x นะคะ ก็คือ dy by dx นั่นเอง เมื่อเรานำทั้งสองสองเรื่องนี้นะคะมาประกอบกันก็จะได้สมการนะคะเป็นค่าฟังก์ชัน x ศูนย์บวก delta x ลบกับ f x ศูนย์นะคะมีค่าเท่ากับ delta y ซึ่ง delta y ตัวนี้นะคะ เราก็จะย้ายฝั่งนะคะเอา delta x เข้ามาหากับ dy by dx นะคะ แล้วเจาะจงลงไปว่าคำนวณที่จุด x ศูนย์นะคะ ดังนั้นเราก็เลยว่าเราก็เลยได้ว่าถ้าตัวฟังก์ชันนะคะของ x ศูนย์บวก delta x นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับนะคะ delta x ก็คือความต่าง x คูณกับผลอนุพันธ์ของ y เทียบ x นะคะ แล้วก็บวกนะคะ ย้ายข้างลบ fx ตัวนี้มาเป็นบวกนะคะ มาเป็นบวก fx ก็จะได้เป็นสูตรหาค่าประมาณตัวนี้นะคะที่เราจะใช้ ตัวอย่างเช่น ต้องการหาค่าประมาณของ สองจุดศูนย์หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังห้า เราก็ต้องคิดก่อนว่าตัวเลขที่ใกล้เคียงและคำนวณได้ง่ายคือเลขอะไรนะคะ นั่นก็คือ เลขสองถูกไหมคะ แล้วก็ยกกำลังห้าเพราะว่าตัวเนี้ยคำนวณได้ง่ายนะคะ ทีนี้เราก็มาเปรียบเทียบนะคะว่าตัวโจทย์กับตัวที่เราคาดว่าที่จะใช้นะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตัวที่เปลี่ยนแปลงก็คือตัว สองจุดศูนย์หนึ่ง กับเลขสอง ตำแหน่งนี้นะคะเราจะมองให้เป็นตัวแปร เพราะว่าเขาสามารถเปลี่ยนค่าได้นะคะ ส่วนเลขยกกำลังห้าตัวนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะไม่ต้องเป็นตัวแปรค่ะ ดังนั้นถ้าเราจะตั้งให้สอดคล้องนะคะ ให้สอดคล้องก็คือเราก็จะเริ่มทำการสร้างฟังก์ชันให้สอดคล้องกับตัวที่เราต้องการหาค่าประมาณนะคะ เราก็จะกำหนดนะคะ y เท่ากับฟังก์ชัน fx นะคะ เท่ากับตัวที่เปลี่ยนนะคะก็คือฐานใช่ไหมคะ ก็จะให้เป็นตัวแปร x ค่ะ แล้วยกกำลังห้านะคะ แบบนี้ก็จะสอดคล้องกับโจทย์นะคะ ตัวที่มันเปลี่ยนแปลงเราให้เป็นตัว x นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ฟังก์ชันออกมานะคะ ขั้นต่อไปก็คือเราก็จะหาข้อมูลทุกอย่างให้ครบนะคะ ตามสูตรของการหาค่าประมาณนะคะ ก็คือตามสูตรด้านล่างนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเริ่มจากตัวแรกก่อนนะคะ ก็คือเราจะหาค่าผลต่าง x ก็คือ delta x นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเราจะต้องกำหนดนะคะ ให้มีสองตัวก็คือเลือกก่อนนะคะ ว่าเราจะให้ x ศูนย์เป็นอะไรนะคะ x ศูนย์ของเราก็คือตัวที่เราคิดว่าคำนวณง่าย และมีค่าใกล้เคียงกับตัวโจทย์นั่นก็คือเลขสองนะคะ ส่วนตัว x หนึ่งนั้นก็คือตัวโจทย์ค่ะ สองจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้นะคะ ตัวการเปลี่ยนแปลงของ x นะคะ แทนด้วยสัญลักษณ์นี้ก็คือกำหนดเป็นสูตร x หนึ่งลบกับ x ศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ สองจุดศูนย์หนึ่ง ลบกับ สอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ อันนี้คือตัว delta x เรียบร้อยนะคะ ต่อไปที่เราจะหานะคะก็คือตัว fx ศูนย์นะคะ fx ศูนย์ของเรานะคะ ก็คือค่าฟังก์ชันที่เราเลือกมาเป็นเลขสอง เราเอามาจากไหนนะคะ เราก็จะเอามาจากตัวที่เรากำหนดตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งแทนค่า x ของเราเป็นเลขสอง ก็จะได้เท่ากับ สอง ยกกำลังห้า เท่ากับ สามสิบสอง นะคะ เรียบร้อยนะคะ ตัว fx ศูนย์ ต่อไปที่เราต้องหานะคะ ก็คือตัว delta เอ่อ ตัวอนุพันธ์นะคะ ที่เราจะต้องหา เอ่อ ก็คือตัว ตัวนี้นะคะ dy by dx นะคะ dy by dx ของเราที่กำหนดนะคะ ก็คือเป็น x ยกกำลังห้านะคะ ค่า y ของเราคือ x กำลังห้า เพราะนั้นตัวนี้ก็จะได้เท่ากับ ห้า x ยกกำลังสี่ ทีนี้เราก็เจาะจงลงไปที่ x เท่ากับ x ศูนย์ก็คือเลขสองของเรานะคะ ก็จะกลายเป็น ห้า คูณกับ สอง ยกกำลังสี่นะคะ ก็คือ ห้า คูณกับ สิบหก นะคะ ได้เท่ากับ แปดสิบ นะคะ ทีนี้เมื่อเราได้ทั้งสามค่าแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแทนลงในตัวสูตรของเรานะคะ ซึ่งตัวสูตรของเราก็คือตัวที่เราเอ่อใส่ตัวสัญลักษณ์ให้เด่นไว้นะคะ ก็คือตัวนี้ ตัวสูตรนี้นะคะ ดังนั้นเมื่อเราแทนค่าตามสูตรนะคะ เราจะได้ค่าฟังก์ชันนะคะ x ศูนย์ x ศูนย์ของเราก็คือ สอง นะคะ เดลต้าคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ มีค่าโดยประมาณนะคะ ตามสูตรนะคะ เดลต้า x นะคะ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณกับผลอนุพันธ์นะคะ ก็คือ แปดสิบ และก็บวกนะคะ กับค่าฟังก์ชันนะคะ ก็คือ สามสิบสอง ตามสูตรนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะคือ delta x คูณกับ dy by dx นะคะ แล้วก็ fx ศูนย์นะคะ ตามสูตรอันนี้คือ x ศูนย์บวกกับ delta x ด้านบนนี้นะคะ ทีนี้เมื่อเราแทนค่าแล้วก็ทำการคำนวณนะ ก็จะได้เป็น f ของ สองจุดศูนย์หนึ่ง ค่ะ สองจุดศูนย์หนึ่ง มีค่าโดยประมาณนะคะ ก็คือได้ แปด บวกกับ สามสิบสอง ซึ่งตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ก็คือในวงเล็บนี้ก็จะถูกกำหนดเป็นฟังก์ชันยกกำลังห้า เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น สองจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังห้า ซึ่งนั่นก็คือตัวโจทย์ที่เราต้องการหานะคะ มันจะออกมาตรงกันพอดี แล้วอีกฝั่งก็จะได้เป็นค่าประมาณเท่ากับ สี่สิบ นะคะ ตัวนี้เป็นคำตอบนะคะของ สองจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังห้านะคะ มีค่าประมาณ สี่สิบ ตัวอย่างต่อไปนะคะ จงหาค่าประมาณของรากที่สาม ของ ยี่สิบหกจุดแปด นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะต้องหาก่อนว่าตัวที่เราจะ สามารถถอดรากที่สามและมีค่าใกล้เคียงกับ ยี่สิบหกจุดแปด คืออะไรนะคะ ก็น่าจะเป็นรากที่สามของ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เพราะว่าตัวนี้สามารถถอดรากที่สามได้และมีความใกล้เคียง ดังนั้นตัวแปรของเราก็คือตัวที่เปลี่ยนนะคะ ก็คือตำแหน่ง ยี่สิบหกจุดแปด กับตำแหน่งของ ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้เราจะให้เป็นตัวแปร x ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็สามารถนะคะสร้างเป็น ฟังก์ชัน นะคะที่สอดคล้องกับตัวโจทย์ของเราก็คือเราจะให้ y เท่ากับ ฟังก์ชัน f(x) นะคะ ก็คือตำแหน่ง x ของเราก็เหมือนเดิมเป็น x ตรงนี้นะคะ ส่วนรากที่สามจะเห็นว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง งั้นเราก็ใส่เป็นรากที่สามนะคะ ซึ่งรากที่สามก็คือ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสามนั่นเองนะคะ ทีนี้สเต็ปต่อไปของเราเราจะทำการนะคะหา อ่า x ศูนย์ นะคะ ก็คือตัวที่เราจะใช้ นะคะในการคำนวณ เป็นตัวที่ใกล้เคียงกับโจทย์นะคะ ซึ่งนั่นก็คือ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ส่วนตำแหน่งของ x หนึ่ง ของเรานะคะ ก็คือตำแหน่งตัวเลขตัวนี้เป็น ยี่สิบหกจุดแปด ค่ะ สิ่งที่เราได้นะคะก็คือความต่างของ x นะคะ ก็คือเอา x หนึ่ง ตั้งเสมอนะคะ และลบด้วย x ศูนย์ ซึ่งตำแหน่ง x หนึ่ง เนี่ยจะเป็นตัวเลขจากโจทย์เดิมของเรา นะคะ จากโจทย์ก็คือ ยี่สิบหกจุดแปด ลบกับตัวที่เราเลือกนะคะ ตัวที่เราเลือกมาคือ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้ลบได้ ศูนย์จุดสอง ต่อไปสิ่งที่เราจะหานะคะก็คือ ค่าฟังก์ชันค่ะ ของ x ศูนย์ ก็คือ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ฟังก์ชันที่เราสร้างก็คือยกกำลังหนึ่งส่วนสาม นะคะ ก็คือรากที่สามของ ยี่สิบเจ็ด นะคะ นั่นก็คือเลขสามค่ะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าสามคูณสามคูณสามเราได้ ยี่สิบเจ็ด เพราะนั้น ยี่สิบเจ็ด ถอดรากที่สามก็จะย้อนกลับมาเป็นเลขสาม ค่ะ ต่อไปก็คือ ตัวอนุพันธ์นะคะของฟังก์ชันของเรานั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะถูกกำหนดเป็น x ยกกำลังหนึ่งส่วนสามนั่นเองนะคะ ก็ตกเลขกำลังหนึ่งส่วนสามนะคะ ส่วนตัว x ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งนะคะ ซึ่งเลขหนึ่งของเราตัวนี้ก็คือเท่ากับสามส่วนสามดังนั้นจะได้เป็นหนึ่งส่วนสามคูณกับ x ยกกำลังลบสองส่วนสาม ในการคำนวณแทนค่านะคะ เราจะให้ x ของเราตัวนี้แทนค่าด้วย x ศูนย์ที่เป็น ยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นจะเลขกำลังติดลบไม่ได้ เราก็เลยต้องทำให้ติดบวกนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสามคูณอยู่กับหนึ่งส่วน x ยกกำลังสองส่วนสามนั่นเองนะคะ นี้เราก็จะแทนค่า x ด้วย ยี่สิบเจ็ด ลงไปนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งส่วนสามนะคะ คูณกับหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดนะคะ ยกกำลังหนึ่งส่วนสามก่อนเพื่อถอดรากแล้วค่อยยกกำลังสองมีค่าเท่ากันนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสามคูณกับรากที่สามของยี่สิบเจ็ดได้สามแล้วยกกำลังสองกลายเป็นเก้านะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะได้เป็นหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดออกมานะคะ ต่อไปเราก็จะเอาตัวเลขที่เราได้มาทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะมีลบศูนย์จุดสองมีสามแล้วก็หนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดนะคะ มาแทนค่าลงในสูตรของการหาค่าประมาณของเรานะคะ ซึ่งก็คือค่าฟังก์ชันนะคะ f x นะคะ บวกกับ delta x นะคะ เป็น x ศูนย์นะคะ มีค่าโดยประมาณเท่ากับความต่าง delta x นะคะ คูณกับอนุพันธ์ dy by dx เมื่อให้ x ของเราเป็น x ศูนย์ อ่าแล้วก็บวกต่อนะคะกับค่าฟังก์ชัน f x ศูนย์ อันนั้นเราก็จะทำการแทนค่านะคะ ทุกอย่างลงไป เราจะได้เป็นฟังก์ชัน f x ศูนย์เป็น ยี่สิบเจ็ด นะคะ เดลต้าเป็นลบ ศูนย์จุดสอง โดยประมาณแล้วจะได้เป็นลบ ศูนย์จุดสอง คูณกับอนุพันธ์ซึ่งเป็น หนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็บวกกับค่าฟังก์ชัน สาม ซึ่งตัวนี้จะได้เป็น f ของ ยี่สิบหกจุดแปด ซึ่ง ยี่สิบหกจุดแปด ตัวนี้นะคะ ก็คือรากที่สามนั่นเอง เพราะว่าฟังก์ชันของเราเป็น x ยกกำลังรากที่สาม ถูกไหมคะ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบหกจุดแปด ยกกำลัง หนึ่งส่วนสาม ซึ่งตัวนี้ก็คือรากที่สามของ ยี่สิบหกจุดแปด นั่นเอง ซึ่งมันก็คือตัวโจทย์เดิมของเรานะคะ ที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ทีแรก ทีนี้เราคำนวณนะคะ ก็จะกลายเป็นลบ ศูนย์จุดสอง ส่วนด้วย ยี่สิบเจ็ด บวก สาม แล้วเราก็มาทำการคำนวณหาเลขนะคะ ก็คือเลขตัว ศูนย์จุดสอง ตัวนี้นะคะ ก็คือ เอ่อ ศูนย์จุดสอง ส่วนด้วย ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็คือ สอง ส่วนด้วย สองร้อยเจ็ดสิบ ถ้าตั้งหารนะคะ ก็จะกลายเป็น สอง หารด้วย สองร้อยเจ็ดสิบ ใส่จุดเติม ศูนย์ ใส่ ศูนย์ เติม ศูนย์ ศูนย์ เติม ศูนย์ นะคะ ตัวนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ อันนี้คูณ เจ็ด นะคะ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด สอง สิบสี่ เป็น สิบแปด นะคะ ลบกันจะเหลือเป็น ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ อันนี้เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งแล้ว มีความแม่นยำประมาณหนึ่งแล้วนะคะ เราก็เอาทศนิยม สาม ตำแหน่งนี้ก็พอเพียงพอนะคะ อันนี้เป็นลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด บวก สาม ซึ่งมีค่าประมาณ สามจุดเก้า สอง นะคะ มีค่าประมาณ สองจุดเก้าเก้าสาม เป็นคำตอบนะคะ